ช่วง Yamaha Road to World Class สนับสนุนโดยรถจักรยานยนต์ Yamaha บนเวทีการแข่งขันจักรยานยนต์ทางเรียบระดับโลก นอกจาก MotoGP แล้ว ยังมีการแข่งขัน World Superbike ชิงแชมป์โลก อีกหนึ่งรายการระดับ World Class ที่นักแข่งแต่ละทีม ลงแข่งขันภายใต้รถ Production Bike ที่มีขายอยู่ในท้องตลาด เป็นอีกหนึ่งจุดหมายปลายทางของนักบิดระดับเยาวชน โครงการ Yamaha อาร์ สาม bLU cRU European Cup คือหนึ่งโครงการผลักดันนักแข่งดาวรุ่ง มุ่งสู่ระดับ World Class ของ Yamaha โดยการเฟ้นหาดาวรุ่งจากทั่วโลกจำนวน ยี่สิบสี่ คนจาก สี่ ทวีป ทั้งอเมริกาใต้ ออสเตรเลีย ยุโรป และเอเชีย ซึ่ง Yamaha Thailand Racing Team ทีมแข่งโรงงานจากประเทศไทย ได้เล็งเห็นการสร้างนักแข่งไปสู่ระดับ World Class และได้คัดเลือกนักแข่งดาวรุ่งชาวไทย เข้าร่วมเป็นส่วนหนึ่งของโครงการนี้ ควบคู่ไปกับโครงการ วี อาร์ สี่สิบหก Master Camp ที่มุ่งเน้นนักบิดสู่เวที MotoGP
โครงการ Blue Crew จริงๆมัน มันเกิดควบคู่ทั้งสองด้านกับ Master Camp นะครับ Master Camp เป็นการผลักดันจาก Yamaha Motor ประเทศญี่ปุ่น Blue Crew เป็นการสนับสนุนจาก Yamaha ยุโรป ซึ่งเน้นที่นักแข่งยุโรปก่อนหน้านั้น แต่มีตัวกลางอยู่ตัวหนึ่งคือโครงการ Training Master Camp ซึ่งทำโดย วี อาร์ สี่สิบหก Master Camp นักแข่งสอง สองทวีปจะมีโอกาสได้ทำ training ที่นี่นะครับ แล้วก็เป็นที่มาของด้านหนึ่งใครมุ่งเป้าไปทาง MotoGP ด้านหนึ่งใครมุ่งเป้าไป World Superbike นะครับ เพราะฉะนั้นสายสองสายนี้ก็จะมารวมกัน แน่นอนวันนี้ World Superbike World Superbike ก็เป็นเป็นเป็นอะไรที่น่าสนใจเกิดขึ้นมานะครับ เนื่องจากเป็น Production Bike Yamaha ก็มีโครงการที่จะ support นักแข่งรุ่นเยาว์นะครับที่มีศักยภาพเข้าไปสู่โครงการนี้นะครับ นั่นก็คือโครงการ Blue Crew ก็เป็นส่วนหนึ่งที่ผสมผสานกันในโลกของมอเตอร์สปอร์ต Yamaha ทั้งหมดนะครับ
โดยในปี สองพันยี่สิบสอง Yamaha Thailand Racing Team ได้ร่วมส่งกฤตพัฒน์เขื่อนขำเข้าร่วมแข่งขันแบบเต็มฤดูกาลกับรถ วาย แซด เอฟ อาร์ สาม ซึ่งนอกจากการพัฒนาเรื่องทักษะการขับขี่ นักแข่งที่เข้าร่วมโครงการจะได้รับประสบการณ์ในการแข่งขันระดับอินเตอร์ การพัฒนา Mindset การเรียนรู้การทำงานกับทีมงานต่างชาติ และเทคนิคต่างๆจากเหล่านักแข่งที่เข้าร่วมการแข่งขันจากทั่วโลก รวมถึงได้เรียนรู้โปรแกรมที่แตกต่างกับรายการในประเทศไทย โดยแชมป์ของรายการนี้จะได้รับการสนับสนุนจาก Yamaha Racing เข้าร่วมการแข่งขัน World Superbike ชิงแชมป์โลก ในรุ่น Super Sport สามร้อย World Championship ในฤดูกาล สองพันยี่สิบสาม และรองแชมป์จะได้สิทธิ์ Wild Card เข้าร่วมการแข่งขันรุ่นดังกล่าวในฤดูกาล สองพันยี่สิบสาม ต่อไป